สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนธันวาคมของคุณแล้วนะคะ ใครก็ตามค่ะที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวนะคะ สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีตุลนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ เราจะไปเริ่มอ่านกันที่คนโสดกันก่อน แล้วก็จะไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่สถานะความสัมพันธ์แบบใดก็ตาม ก็แล้วแต่กับไพ่เขาจะขึ้นมาให้เลย เพราะนี่คือ random clip นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูกัน คนโสด ชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมา ขอพลังงานหน่อยนะคะ ขอหน่อย 8 ดาบขึ้นมาอย่างแรก 8 ดาบขึ้นมาอย่างแรกเลย ไพ่ Judgment ค่ะ 8 ดาบ Judgment คิงไม้ 9 เหรียญ สมกับที่เป็นพลังงานของคนโสดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเอง พี่เมย์มองว่าไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับใครที่ไหนนะคะ เลือกที่จะอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองซะส่วนใหญ่ นะคะ ไม่ได้สุงสิง ไม่ได้วุ่นวาย ไม่ได้ยุ่งยามหรืออะไรกับใครนะคะ โฟกัสไปที่เรื่องการงานการเงิน แล้วการงานการเงินคุณมันก็ดันดีซะด้วยสิช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกถูกแล้วล่ะค่ะ ที่เลือกที่จะไปโฟกัสในสิ่งที่เรามองว่าเราบริหารจัดการได้ด้วยตัวเราเองก่อนนะ เดี๋ยวพี่เมย์กำลังเลื่อนไพ่ไป ดีไหม ตำแหน่งดีขึ้น เพราะเดี๋ยวต้องวางเพิ่มอีก การงานการเงินดีทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วโฟกัสไปที่เรื่องนี้ก่อนก็ดี ถูกต้องแล้วนะคะ จะมีใครเข้ามาไหม ชาวราศีตุลคนโสด ขอไพ่หน่อยค่ะ ชาวราศีตุลคนโสด ซึ่งงานการมันก็มาจากว่า เงินมาจากตัวคุณนะ ความขยันขันแข็งของคุณไพ่เดทค่ะ ไพ่ Magician ค่ะ Death Magician ไพ่สี่ดาบ ไพ่ The Moon หน้าไพ่เงียบมากนะคะ หน้าไพ่เงียบมาก พี่มองว่าตัวคุณเองส่วนหนึ่งก็ไม่ได้เลือกที่จะเหมือนแบบคุณไม่ได้ทุกข์ร้อนน่ะกับการที่จะมีใครเข้ามานะคะ หน้าไพ่มีความรู้สึกว่าแบบขออยู่นิ่งๆ ขออยู่อย่างนี้ดีกว่านะคะ หน้าไพ่ไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีตุลคนโสด เงินคุณดี แต่รักคุณยังไม่ เรียกว่าไง แต่คุณก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนนะ พี่ก็ไม่เห็นความทุกข์ร้อนจากการที่คุณไม่ได้มีความรักในช่วงระยะเวลานี้นะ ชาวราศีตุล มันก็นิ่งๆอะนะ ยังไม่มีคนใหม่เข้ามาค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าเมื่อใดมีรักเมื่อนั้นมีทุกข์นะตอนนี้ ไหนดูซิ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหม ถ้าคุณมีคนเก่า มีไพ่6เหรียญ 6เหรียญ The Fool ไพ่ Hierophant หน้าไพ่ชื่อ Emperor ขึ้น Emperor ราศีเมษ มีมีน มีพิจิก ตรงนี้มีเมษ มีพฤษภด้วย หน้าไพ่บางท่านคนเก่าถ้ากลับมาก็มาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ เรื่องการงานหรือเรื่องสภาพคล่องอะไรต่างๆ สำหรับคนเก่านะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ พัฒนายาก เพราะส่วนหนึ่งมันเป็น friend zone ไปแล้ว บางท่านเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบเขา commitment ไปแล้วเนี่ย หรือบางท่านเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของศาสนาได้ด้วยนะคะ ไหนดูซิ ถ้ากลับมาจะเป็นอย่างไร King ถ้วย The Empress เหรอ Queen ดาบเหรอ Strength <laughs> ก็รู้สึกดีแหละ แต่ไม่สะดวก นะคะ มีอุปสรรคขัดขวางอยู่ นะคะ ส่วนหนึ่งมีอุปสรรคขัดขวางอยู่ อีกส่วนหนึ่งมีคนหนึ่งที่ดุมากๆตรงนี้ค่ะ ราศีตุล ตัวคุณเอง อาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มัน toxic อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วพร้อมที่จะก้าวไปด้วยกัน นะคะ กลับมาพี่มองว่าเขาก็จะพยายามทำดีกับคุณนะ ยกเว้นความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่เรานะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ ราศีตุลที่คุณจะ เข้มใส่เขาอะ เดี๋ยวดูซิทำยังไงจะได้เจอรักครั้งใหม่ สมมติเราไม่สนใจแล้วรักครั้งเก่า ทำยังไงเราถึงจะได้เจอรักครั้งใหม่คะ ควีนถ้วย เด็กถือเหรียญค่ะ The World ค่ะ Hangman ค่ะ หน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณมีโอกาสเจอความรักครั้งใหม่ได้เสมอๆ เมื่อไหร่ที่คุณอยากที่จะ เปลี่ยน คุณอยากที่จะลงมาจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วจริงๆ คุณอยากที่จะไปต่อแล้วจริงๆ เพราะหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ณเวลานี้ราศีตุลบางท่านแฮปปี้กับการอยู่กับตัวเองแล้ว มีความสุขอยู่กับตัวเองแล้ว complete ได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณเลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่จำเป็นต้องมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาวงกลมในชีวิตคุณมันก็เต็มแล้ว เป็นแบบนี้ นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมล่ะค่ะ ตัวคุณเองก็สามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ได้ แต่ณเวลานี้อย่างที่เห็นราศีตุลคุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากกว่า สำหรับคนโสดที่หน้าไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ไปต่อกันกับคนมีคู่กรณีดีกว่าค่ะ ราศีตุลลัคนาตุล คนมีคู่กรณี นะคะ ไปดูกัน รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ ไนท์ถือดาบ ฟาดกันมาเชียว อาจเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันได้ ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกุม มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ มีคนใดคนหนึ่งเนาะ ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้แบบ ไปอย่างเร็วๆอะ แต่อีกคนนึงก็แบบเนิบมาก ช้ามาก ต่อนยอนมาก นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เห็นเลยว่ายังไม่พร้อมที่จะลงเอย ยังเป็นความสัมพันธ์ที่แวะเวียนมาแล้วก็พร้อมที่จะ เหมือนแวะมาให้อยากและพร้อมที่จะจากไปได้ตลอดนะฮะ ไอ้คนที่รอก็รอไป นะ คนที่รอก็รอไป ไอ้คนที่ไม่รอก็ไม่รอ แวบมาแล้วก็หายไปเลย นี่เป็นไพ่ของการสื่อสารกันทางโลกออนไลน์ได้ด้วยนะคะซะส่วนใหญ่ คนที่คุยก็คุยตลอด คนที่ไม่คุยก็ไม่คุยอะ The Lovers ราศีมิถุน ลัคนามิถุน สัมผัสได้ว่าทำไมคนนี้มันมี Impact กับเราเหลือเกิน ทำไมมี Impact จัง ทำไมจำคนคนนี้ได้จัง หรือว่าเขาเคยเป็นคนที่มีความผูกพันกับเราข้ามภพข้ามชาติมากันนะ อะไรแบบเนี้ย ฟีลมันแปลกๆอ่ะ คุณหัวร้อนได้ง่ายกับคนคนนี้มากๆ ราศีเมษก็มา มีภาวะความเกี่ยวข้องด้วยเรื่องหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะ เรื่องราวของความจำเป็นทั้งหลายแหล่ ความสัมพันธ์อยากครอบครอง ความสัมพันธ์ที่เหมือนมีคนใดคนหนึ่งค่ะ เป็นคนดึงเกม เป็นคนที่ต้องการให้ ความสัมพันธ์เนี้ย มันชัดเจน แต่อีกคนนึงก็เหมือนกับว่าสนใจในเรื่องของ ความมั่นคงหน้าที่การงานมาก่อน เอาตัวเองมาก่อน จนลืมเหลียวแลอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่ คีปไว้ดูไว้ นะคะ มี6เหรียญด้วย ใครเคยเป็นผู้ให้ก็ให้ ขึ้นไพ่เทมเพลตมา ใครที่ยังไม่เคยให้ก็ยังไม่เคยให้ แต่พี่เชื่อว่าเดี๋ยวความสัมพันธ์นี้จะเปลี่ยนไป เพราะหน้าไพ่ส่วนใหญ่ดีมาก ชาวราศีตุลหวังว่าจะมีอะไรดีขึ้น บางท่านถ้าใครรอคนเก่ามีเกณฑ์คนเก่าเวียนกลับมาได้ด้วยนะ ไปดูสิ ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกไงกับเขาอะราศีตุลลัคนาตุล7เหรียญ มี7เหรียญ มี7ดาบ 3เหรียญน่ะ มีไพ่ไนท์ถือเหรียญ มีไพ่6เหรียญ มีไพ่7ถ้วย เดี๋ยวก่อน มันเห็นชัดไหม โอเค เดี๋ยวมาดูซิ ขอไพ่ให้เขาค่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล 1เหรียญ The Fool 6ไม้ เด็กถ้วย เห็นไพ่เด็กถ้วยน่ารักจัง 8ดาบ เด็กเหรียญ มาดูกันค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ ไพ่แถวบนนะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับดูทุกคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ จากหน้าไพ่ที่เห็นชาวราศีตุลคนคนนี้นะ ทำให้คุณคิด ไม่ตกอยู่เหมือนกันนะ คุณและเขาผ่านอะไรด้วยกันมาหลายๆอย่าง นะคะ มีทั้งเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้น พี่มองว่ามันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่แอบชอบซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้อะ ยังแบบแอบๆคุยๆกันอยู่ คนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรต่อหน้าคนอื่นก็คือเหมือนเป็นเพื่อนเนาะ เหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นคนทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆความรู้สึกภายในใจเนี่ยเราแอบคิดถึงเขาอยู่ว่าไอ้ที่เราทุ่มเท ไอ้ที่เราทำลงไปอะไรเงี้ย ที่เราเลือกปฏิบัติไม่เหมือนคนอื่นๆนะ ก็เพราะเรารู้สึกดีกับเขานะ เรารู้สึกดีกับเขา เราจึงเลือกปฏิบัติแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเขาเนี่ย มันก็คือ ความรู้สึกที่จริงๆเขารู้สึกดีกับเรานะ เขารู้สึกดีกับเรานะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังมองว่า มันยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ คุณไปเจอคนที่คอมมิเมนต์ยากคนหนึ่งแล้วล่ะ ชาวราศีตุล คนคนนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่การประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้โอกาสประสบความสำเร็จจริงๆมันมีนะ เพราะว่าหน้าไพ่ก็ขึ้นบอกอยู่แล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณ ไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไรแต่อย่างใด แต่เพียงแค่ว่าตัวเขาเองเลือกที่จะ โฟกัสที่ตัวเองก่อน แล้วก็มีความรู้สึกว่าในเวลานี้มันยังไม่ใช่เวลาที่สะดวกที่จะพัฒนาหรอก เขารู้สึกแบบนั้น เหมาะสำหรับการเป็นเพื่อน เหมาะสำหรับการเป็นคนคุย เหมาะสำหรับการเป็นคนที่ร่วมงานซึ่งกันและกันไปก่อน อะไรแบบนี้ แต่ หน้าไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึก รังเกียจหรือรู้สึกไม่โอเคกับคุณนะ แต่เพียงแค่ว่าในเวลานี้เราพอสกันไว้ที่สถานะนี้ก่อน มันเป็นแบบนั้นค่ะ ดูซิว่า แล้ว เขาต้องการนะคะ คุณนะ คุณยังไม่มีไพ่ถ้วยให้เขานอกจาก7ถ้วย แต่เขายังมีเด็กถือถ้วยให้คุณนะ แปลว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณ นะ ดูซิขอไพ่หน่อยค่ะ แล้วเขา ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนนะ Emperor Emperor ไพ่ Chariot นะคะ Emperor Chariot 6ถ้วย 10ไม้ โอ้ เขาอยากไปต่อนะ ความสัมพันธ์นี้ต่อให้ยากแค่ไหนนะ ถ้าเป็นคนเก่าอันนี้แฮปปี้เลย เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันดีดังเดิมอะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าต่อให้มีอุปสรรคแค่ไหนก็พร้อมที่จะบากบั่นอดทนฝ่าฟันสู้กันไป บางท่านอุปสรรคอยู่ที่เชื้อชาติ ศาสนา อยู่ที่อายุค่ะ ฝ่าไปด้วยกันค่ะ เขาอยากไปกับคุณ หน้าไพ่ดีพี่ก็อ่านดีนะ พี่ก็พูดตรงๆ อ่ะ ไปดูกัน <laughs> อันเนี้ยโอเค โฟกัสขึ้นมา โอเคนะ อ่ะ ไปดูค่ะแล้ว ขอโทษนะคะ เขาคุยกับคนอื่นไหม อยากรู้อะ 4เหรียญ อ๋อ 4เหรียญ 9เหรียญ โอ้ กองนี้ ฟังปุ๊บหลับเลยจ้า หน้าไพ่นะคะ ไม่ได้คุยกับใครค่ะ ไม่ใช่คนคุยกับคนอื่นง่ายด้วยนะคะ ราศีตุลคนคนนี้ เป็นคนค่อนข้างห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะ ไพ่โสดขึ้นมาชัดเจน แล้วก็สเปคสูงด้วยค่ะ ไม่ใช่จะเลือกคบกับใครง่ายๆนะคะ ขอแขวนลอยตัวเองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่ยอมคุยกับใครง่ายๆสำหรับคนคนนี้ของคุณนะ ราศีตุล อ่ะ ไปดูกัน แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ ขอไพ่หน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์อันใกล้นะฮะ ในช่วงระยะเวลานี้ นั่นแปลว่าถ้าสถานการณ์อันใกล้มันเกิดแบบนี้ คือคุณดูได้ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าในเนเจอร์ไพ่ทาโร่เขาอะ เขาส่งผลประมาณ3เดือนอยู่แล้ว ไม่นานเกินรอค่ะ ถ้ามันคือหน้าไพ่ของคุณจริงๆ 7ไม้ Empress หน้าไพ่สถานการณ์ถ้าใครที่อยู่ในโหมดความสัมพันธ์คลางแคลงใจกันอยู่หรือมีประเด็นกันอยู่มันยังคงเมนเทนในสถานการณ์นั้นนะ แต่ในสถานการณ์บางอย่างค่ะ มันจะมี เหมือนคนใดคนหนึ่งจะแสดงจุดยืนของตัวเองอะ เพื่อที่จะทำให้ มันโดดเด่นขึ้นมา เพื่อที่จะแสดงจุดยืนว่าถ้าจะ เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย ต้องเป็นเราเท่านั้น เราไม่ได้ต้องการที่จะเป็นทางเลือก เราไม่ได้ต้องการเป็นสถานะอื่นนะ เราต้องการเป็นตัวจริง เราต้องการเป็นคนที่ใช่เท่านั้น จะมีคนคนนึงเห็นคุณค่าตัวเองขึ้นมา แล้วก็ยืนหยัดอยู่ในจุดที่เรียกว่าต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ใส่ความพยายามเข้าไปนะคะ มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะ ซึ่งก็จะไม่ได้มายไม่ได้แคร์นะ พี่มีความรู้สึกว่ามันจะเข้าถึงกันยากขึ้น มันจะไม่ได้เข้าหากันง่ายๆเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาแล้วอะ ถ้าไม่สนใจแค่ฉันคนเดียว ถ้าไม่ได้เลือกแค่ฉันคนเดียวความสัมพันธ์นี้ก็จะปัดตกไปอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ ไปดูกัน แล้วไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำ เห็นชัดไหม เดี๋ยว อ่ะโอเค purpose นะคะ หรือว่าจุดมุ่งหมายนั่นเองนะ จุดหมายปลายทางค่ะ เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตเคลื่อนไปนะคะ ไม่ว่าจุดมุ่งหมายนั้นจะเล็กหรือใหญ่ค่ะ ไม่สำคัญนะคะ เท่าคุณค่าที่เราให้ความหมาย ระมัดระวังการหมกมุ่นกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วทิ้งปัจจุบันอันแสนงดงามที่ดำรงอยู่ นั่นแหละ นี่คือจุดประสงค์ที่ถามว่าทำไมพี่ถึงอ่านแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ เพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ และไพ่ทาโร่เขาทำมาเพื่อแบบนั้น ไพ่ทาโร่ไม่ได้ทำมาเพื่อที่จะ ให้คุณไปรู้อนาคต 5 ปี 10 ปีข้างหน้า แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละที่คุณจะต้องรู้และคุณจะต้องเจอ นะคะ นั่นคือจุดประสงค์ของเขา ของการมีไพ่ทาโร่ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ช่วยคุณได้ด่วน ในช่วงระยะเวลาใกล้อย่างน้อยเราก็รู้ค่ะว่าเราจะเจอกับอะไร สถานการณ์นั้น มันจะได้เป็นอะไรที่ คุณจะได้ทราบ นะถ้านี่คือหน้าไพ่ของคุณค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิปความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ